หมอกเหมยตอนเช้าๆนะคะ อันนี้คือหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาแล้วก็มีพระธาตุเจดีย์หนองผานั่นเองนะคะ ก็จะเห็นทุ่งนาเนาะ ทุ่งนาก็นานี่ก็จะเป็นนาจองนะคะ จองก็คือของโรงเรียนนะคะ ที่ไหมเช่าเขาทำอยู่นะคะ วิวสวยมากเนาะ <laughs> บรรยากาศดีมากนะคะ ถ้าเกิดจะมี หมอกเหมยที่หนากว่านี้นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ชมนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยหมอกเหมยไม่มีนะคะ แต่วันนี้ พอมีหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หมอกเหมยที่เชียงตุงนะคะ เต็มเลยนะคะ เมื่อวานนี้น่าจะหนาวกว่านี้นะคะ น่าจะ 12 องศานะคะ แล้วก็หมอกเหมยไม่ค่อยมีนะคะ แต่วันนี้นะคะ หมอกเหมยเต็มเลยนะคะ ประมาณสัก 15 องศานะคะเนาะ อันนี้ค่ะ หมอกเหมยตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ดูนะคะ คือเชียงตุงอ่ะจะหนาวตามฤดูกาลเลยนะคะ จะหน้าฝนก็จะฝนตกเนาะ หน้าหนาวก็จะหนาวนะคะ หนาวแบบโอ้มีครั้งหนึ่งนะคะ หนาวจัดเลยนะคะ หนาวแบบสุดๆเลยอ่ะ แบบ ไม่อยากอาบน้ำเลยนะคะ <laughs> คือดู ควันออกปากเลยนะคะ ช่วงน่าจะช่วงกลางๆนะคะ กลางๆเนาะ แล้วก็คือฝนก็ตกนะคะ แดดก็ไม่ออกนะคะ คือแบบหนาวจัดเลยนะคะ คือทั้งวันเนี่ยต้องออกไฟนะคะ เพราะว่ามันหนาวมากๆเลยนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณกี่องศาวันนั้นอะจำไม่ได้แล้วเมื่อปีที่แล้วนะคะ ยังแบบไม่อาบน้ำยังจำได้อยู่เลย <laughs> เพราะว่าน้ำไม่อุ่นนะคะ พอดีพี่ FC ถามมานะคะว่าหน้าหนาวแบบนี้นะคะ ก็คือคนเชียงตุงนะคะ อาบน้ำยังไงหรือว่าใช้เครื่องน้ำอุ่นอะไรนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ชมนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่เครื่องอาบน้ำขออภัยค่ะ คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ส่วนมากคนเชียงตุงนะคะ จะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นจากประเทศจีนหรือเปล่าก็คือเป็นเขาเรียกว่า แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ก็คือเครื่องน้ำอุ่นทำจาก แสงพระอาทิตย์นะคะถ้าแดดออกเนาะถ้าพระอาทิตย์ขึ้นนะคะก็จะร้อนนะคะถ้าพระอาทิตย์ไม่ออกทั้งวันมันก็จะไม่ร้อนนั่นเองนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นแบบนี้นะคะแล้วก็มีถังเล็กๆที่แบบเติมน้ำเข้าในถังนี้นะคะถ้าเกิดคนเยอะๆหรือว่าครอบครัวค่อนข้างครอบครัวใหญ่เนาะจะใช้ไม่พออยู่แล้วนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็อาบน้ำกันเยอะเนาะ ใช้ไม่พอแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้เนาะ <laughs> วันที่แดดออกก็คือจะแบบ จะแย่งกันอาบก่อนนะคะแย่งกันอาบตอนเช้าๆก่อนนะคะจะได้อาบก่อนแบบนี้เนาะถ้าเกิดอาบทีหลังหรือว่าอาบสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีน้ำอุ่นให้อาบเลยนะคะน้ำจะเย็นเจี๊ยบเลยนะคะทีนี้จะทำยังไงก็คือต้มน้ำอาบนั่นเองนะคะก็คือใช้ต้มเอาเนาะแล้วก็ถ้าเกิดอาบน้ำเย็นได้หรือว่าทนกับน้ำเย็นได้ก็อาบไปแบบนี้นะคนเชียงตุงนะคะไม่นิยมนะคะ ใช้เครื่องตั้งน้ำอุ่นเหมือนที่ประเทศไทยนะคะคือใช้เสียบไฟเอาแบบนี้เนาะก็คือ เชียงตุงนะคะไฟยังไม่โอเคนะคะไฟยังขึ้นขึ้นลงลงนะคะใครคือไฟอ่ะไม่เสถียรพอนะคะก็เลยไม่ใช้เครื่องน้ำอุ่นแบบที่ประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ท่าขี้เหล็กก็เช่นกันนะคะขนาดที่ท่าขี้เหล็กนี้นำไฟมาจากประเทศไทยนะคะก็ยังใช้ไม่ได้นะคะเพราะว่าจากที่ใหม่ถามคนที่แม่สายนะคะเอ้ยแม่สายไม่ใช่คนที่ท่าขี้เหล็กนะคะเมื่อวานซืนเนาะถามว่าทำไมถึงไม่ตั้งเครื่องน้ำอุ่นเหมือนที่ประเทศไทยคือใช้เสียบไฟเอาแบบนี้นะคะก็พี่เขาก็บอกว่า ไฟมันไม่เสถียรพอนะคะแล้วก็มันก็ขึ้นขึ้นลงลงไฟอยู่ที่ประมาณ110 V อะไรอ่ะนะคะก็ใหม่ก็ไม่รู้เนาะโอเคนะคะก็มีอยู่ประมาณนี้ไฟก็เลยไม่พอนั่นเองนะคะถ้าเกิดติดตั้งเครื่องน้ำอุ่นไปเนี่ยอาจจะเสียหรือว่าอาจจะแบบ ไม่อะไรอ่ะไม่ดีหรือว่าอาจจะแบบไม่ร้อนหรือว่าอะไรยังไงแบบนี้นะคะส่วนมากคนเชียงตุงหรือว่าในเชียงตุงอ่ะรัฐฉานะส่วนมากจะไม่ค่อยใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแบบเสียบไฟเอาแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะก็นี่นะคะเครื่องน้ำอุ่นส่วนมากน่าจะนำมาจากประเทศจีนนะคะที่เขานำมาขายอยู่ที่เชียงตุงนะคะส่วนมากทั้งเมืองเนี้ยหมายว่าใช้อันนี้เป็นส่วนมากเลยนะคะใช้เครื่องน้ำอุ่นโซลาร์เซลล์นี้นะคะ ข้างหน้าบ้านนะคะก็จะทำท่อซีเมนต์นั่นเองนะคะท่อซีเมนต์ส่งเขานะคะ นี่ค่ะ คือน้ำมันหยดเนาะคือของไม่น่าจะเป็นสนิมแล้วก็แบบ มันรั่วออกมาเองนะคะน่าจะพังอะไรสักอย่างเนาะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมีเงินมาค่อยซื้อใหม่นะคะ เพราะว่ามันหลายปีมากแล้วนะคะเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ตอนนั้นซื้อเท่าไหร่อ่ะไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าน้องหอมหนมเห็นบอกว่าซื้อเครื่องใหม่ๆมานี่ประมาณ 280,000 นะคะ 280,000 จาร์ดก็ประมาณ 4-5,000 บาทเนาะนะคะประมาณนั้นนะคะนี่เห็นมันหยดเห็นน้ำมันหยดจุกๆๆๆเนาะมันน่าจะ เป็นสนิมแล้วก็มันรั่วออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โอเคก็เชียงตุงนะคะก็จะนิยมใช้เครื่องทำน้ำอุ่นจากโซลาร์เซลล์นะคะ ค่ะก็ ถ้าแดดถ้าเกิดใช้เครื่องน้ำอุ่นแบบนี้เนาะ แดดไม่ออกทั้งวันเลยแบบนี้แล้วก็หนาวก็หนาวด้วยแบบนี้จะทำยังไงนะคะคนเชียงตุงก็อย่างที่ใหม่พูดไปนะคะก็จะต้มน้ำอาบนั่นเองนะคะที่ถ้าเกิดแดดออกแบบ แดดถ้าเป็นข้างนอกอ่ะจะทำยังไงเนาะถ้าเป็นอย่างเช่นหมู่บ้านหนองตองแบบนี้บางบ้านก็ไม่มีเครื่องน้ำอุ่นแบบนี้นะคะแล้วบางบ้านก็ยังไม่ได้ใช้เครื่องน้ำอุ่นแบบนี้คนเชียงตุงจะทำยังไงนะคะก็คือคนเชียงตุงก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาบน้ำเช้าๆนะคะอาบน้ำตอนที่พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะอาบตั้งแต่หัวแบบเขาเรียกว่าอะไรหัววันเลยแบบนี้นะคะอาบตอนบางคนก็อาบตอนเช้าแบบนี้นะคะอาบตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นก็ไม่ต้องอาบแล้วแบบนี้นะคะก็คือเชียงตุงนะคะจะอาบน้ำแค่ครั้งเดียวนะคะไม่อาบ2ครั้งไม่อาบตอนเช้ากับตอนเย็นเหมือนที่ประเทศไทยนะคะเพราะว่าจากที่ใหม่ไปประเทศไทยที่อยู่กรุงเทพมาเป็นเวลาหลายปีนะคะคือใหม่จะอาบน้ำบางทีวันหนึ่ง3ครั้งก็อาบนะคะเพราะว่าอากาศร้อนนะคะเพราะว่ากรุงเทพอะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเมืองร้อนอะเนาะที่กรุงเทพนะคะจะร้อนแล้วก็แบบ ถ้าไม่อาบน้ำมันก็ไม่สบายตัวแบบนี้นะคะก็อาบตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวันร้อนก็อาบอีกนะคะบางครั้งก็อาบแค่2ครั้งเองนะคะบางครั้งแบบร้อนจัดๆเนี่ยอาบ3ครั้งเลยนะคะก็ถึงว่าแหละนะก็เพราะว่าเชียงตุงอ่ะมันเป็นเมืองที่แบบช่วงหน้าหนาวนะคะมันก็จะอากาศหนาวนั่นเองนะคะจิตใจสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้นะคะเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นข้างนอกเนี่ยบางบ้านเนี่ยไม่มีเครื่องน้ำอุ่นเนี่ยคนเชียงตุงก็ถ้าเกิดแดดอ่อนๆหรือว่าแดดออกนิดนึงอ่ะเขาก็จะเอาน้ำนะคะไปตากแดดนะคะให้น้ำพออุ่นแล้วก็พออุ่นเสร็จแล้วก็ตกเย็นพระอาทิตย์ยังไม่ทันตกก็ต้องรีบอาบน้ำก่อนแล้วนะคะเพราะว่าถ้าตกเย็นมานะคะน้ำมันก็จะเย็นแล้วก็ถ้ามันหนาวจัดๆจริงๆอ่ะก็คือ อย่างที่ใหม่พูดนะคะต้มน้ำอาบนั่นเองนะคะ มีอยู่ประมาณนี้นะคะถ้าพี่ๆท่านไหนมีคำที่แบบอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรเกี่ยวกับเชียงตุงหรือว่ามีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปน้องใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ